ครับ สวัสดีครับ ผม Bank-Leamchabang นะครับ วันนี้ขอนำเสนอเหรียญหลวงปู่หงษ์รุ่นแรกปีสี่หนึ่งอีกครั้งนะครับ แต่เหรียญรุ่นที่ผมนำเสนอนี้จะเป็นแบบพิเศษคือแบบตอกโค้ดนะครับ ตอกโค้ดคำว่าหงส์นะครับ ซึ่งเรามาดูในรายละเอียดด้านหน้านะครับ จะเป็นรูปหลวงปู่หงส์นั่งเต็มองค์นะครับ จุดสังเกตของเหรียญรุ่นนี้ให้ดูที่ใบหูซ้ายของหลวงพ่อนะครับ จะมีติ่งอยู่นะครับ ด้านข้างนะครับ จะเขียนหลวงปู่หงส์นะครับ ส่วนด้านซ้ายก็จะเขียนว่าพรหมปัญโยนะครับ ลักษณะตัวหนังสือที่เขียนฟอนต์นะครับ จะเห็นได้ว่าเป็นแท่งนูนสวยงามเป็นเหลี่ยมยกสูงนะครับ สวยงามมากนะครับ หนานะครับ ในส่วนด้านซ้ายของหลวงพ่อนะครับ จะเขียนฉายาของท่านนะครับ พรหมปัญโยนะครับ ลักษณะฟอนต์นะครับ จะเป็นแท่งนูนหนานะครับ และจะเห็นว่ามีการตอกโค้ดว่าหงส์นะครับ ซึ่งการรายละเอียดของการตอกโค้ดนี้ไม่ได้ตอกขึ้นที่วัดนะครับ ลูกศิษย์นะครับนำมาตอกที่ภายหลังนะครับ จึงทำให้เป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมเป็นพิเศษนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับ จะเห็นว่าเขียนมีฟอนต์เขียนว่ารุ่นแรกนะครับ ลักษณะโดยรวมตัวหนังสือรุ่นนี้นะครับ จะเป็นแท่งนูนสวยงามนะครับ เรามาดูในรายละเอียดด้านข้างตัวตัดนะครับ จะเห็นว่าตัวตัดนะครับ ลักษณะรอยตัดนะครับ จะเป็นแบบตัดฉีกนะครับ คือตัดมาครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ฉีกออกนะครับ ลักษณะฟันเฟืองก็กึ่งหยาบกึ่งละเอียดนะครับ ปนกันไปนะครับ ถัดมานะครับ เรามาดูในรายละเอียดด้านหลัง จุดสังเกตก็คือบริเวณหูห่วงด้านหลังนะครับ จะมีเส้นสายฝนวิ่งทะแยงนะครับ วิ่งขวางอยู่นะครับ นี่คือจุดสังเกตอีกอย่างหนึ่งนะครับ ถัดมานะครับจะเป็นอักขระยันต์นะครับ ซึ่งเป็นยันที่ท่านใช้สร้างเกือบทุกรุ่นนะครับ ถัดมานะครับจะมีภาษาไทยเขียนวัดเพชรบุรีนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นจังหวัดสุรินทร์นะครับ แล้วก็พศที่สร้าง สองห้าสี่หนึ่ง นะครับ ซึ่งลักษณะฟอนต์นะครับ ให้จำรายละเอียดนะครับ จะเป็นแท่งนูนหนายกสูงนะครับ นี่เป็นลักษณะพิเศษเลยนะครับ ของปลอมจะตื้นแล้วก็เบลอนะครับ ไม่คมชัดนะครับ ซึ่งในส่วนของเหรียญรุ่นนี้จำนวนสร้างก็ค่อนข้างมากนะครับ โดยแบ่งบล็อกหลังเป็นสามบล็อกนะครับ บล็อกหลังยันนะครับ ที่ผมกำลังนำเสนอนี้ และบล็อกอีกบล็อกหนึ่งก็คือบล็อกพระแม่ธรณีบีบผมมวย ส่วนบล็อกที่สามก็จะเป็นบล็อกพระแม่โพสพถือรวงข้าวนะครับ ซึ่งทั้งสามรุ่นก็ได้รับความนิยมพอๆกันนะครับ จุดสังเกตคือบริเวณขอบเหรียญที่ยกสูงนะครับ จะมีเส้นสายฝนวิ่งนะครับ นี่คือจุดสังเกตอีกอย่างหนึ่งนะครับ เหรียญรุ่นนี้ถึงจะมีจำนวนสร้างที่ค่อนข้างมากนะครับ แต่ก็ได้รับความนิยมในหมู่ลูกศิษย์นะครับ เป็นที่ต้องการอย่างมากนะครับ ตอนนี้ราคาก็เริ่มขยับขึ้นเรื่อยๆนะครับ ครับผม Bank-Leamchabang ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมและรับฟังฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างสรรค์คลิปต่อๆไปขอบคุณครับ